บอสมิว นะครับผมในเรื่องรับบทอะไรกันอย่างไรบ้างครับ
ครับผมสวัสดีครับปีโป้นะครับผมก็ โป้นะครับผมรับบทเป็นกันครับผมใน House of Star ครับผมก็เป็นพี่ใหญ่ของบ้านหลังนี้ครับ
ส่วนบอสนะครับพรพิพัฒน์ในเรื่องก็รับบทเป็นโซ่ครับ เป็นนักแสดงซีรีส์วายคู่กับพิทครับ
สวัสดีครับลีโอศิรภพครับ ก็รับบทเป็นพิษครับ ก็เป็นนักแสดงซีรีส์วายคู่กับโซ่ครับ และเป็น Trouble Maker แบบตัวสร้างปัญหา <laughs> ของบ้านด้วยครับ
แล้วบทในเรื่องมีความห่างไกลกับเราทั้งสามคนอย่างไรบ้างครับผมที่
คือ
ในบทบาทห่างไกลกับเราไหม
ถามว่าตัวละครกับตัวเราแตกต่างกันไหมค่อนข้างแตกต่างกันมากๆอยู่แล้วครับผมเพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาก็ไม่เหมือนกับเรา อย่างของการเนี่ยก็เป็นเด็กที่ เรียกว่าเคยสร้างปัญหาแล้วกันครับผมเลยทำให้เขาอะเปลี่ยนไปทำให้เขานิ่งขึ้นแบบสุขุมมากขึ้นครับผมแล้วก็ค่อนข้างเป็นคน introvert มากขึ้นครับผม
ส่วนโซ่นะครับก็ค่อนข้างมีปมในชีวิตค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับเลยทำให้เขาแสดงออกมาในลักษณะนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ก็นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวโซ่เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความน่าสงสารมากๆตัวหนึ่งเลยครับ ก็อยากฝากตัวละครโซ่ให้ทุกคนติดตามด้วยครับ
อ่ะพิษ
ของพิษนะครับ ก็เป็น extrovert จ๋าๆเลยครับ เป็นคนที่มี energy แล้วก็คิดน้อยมากแบบเวลาทำอะไรก็จะ go forward for it อะครับ ก็แบบว่า แต่มันจะมีแรงผลักดันบางอย่างอยู่เบื้องหลังเขาอยู่แบบทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องแบบ ความฝันของเขาที่อาจจะไม่ตรงกับเราบ้างก็ ต้องติดตามกันในซีรีส์ครับ
ครับผมท้ายสุดและสุดท้ายแล้วครับผม โป้บอสมิวครับฝากติดตามซีรีส์เรื่อง House of Star ให้แฟนๆทางบ้านมาติดตามช่องทางไหนบ้างเวลากี่โมงอะไรยังไงเชิญได้เลยครับ
ครับฝากติดตามซีรีส์
อ่ะได้
House of Star ทุกวันจันทร์เวลา 5 ทุ่มตรงที่ช่องวัน 31 ครับ
แล้วก็
แล้วมีทางไหนอีกครับ
มีย้อนหลังนะครับผมก็ทางiQIYIครับผมเวลาเที่ยงคืนครับผมเป็นเวอร์ชั่นอะไร
UNCUT ครับ ก็พลาดไม่ได้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ House of Star สถาบันปั้นดาวครับ
ครับต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ